วันนี้ ทำอาหารเย็นโอ้ยวันนี้อาหารเย็น วันอาทิตย์พอดีได้เพื่อน พอดีได้สูตรจากเพื่อนหมายว่าไม่เพื่อนนะครับก็ไม่ใช่เพื่อนนะครับก็แก่แล้วเหมือนกัน ก็อย่างที่ รู้กันว่าป๊าป๊า สุขภาพไม่ค่อยจะดีก็เลย ได้สูตรนี้มาสูตรลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด มาดูเลยดีกว่าครับว่าเป็นสูตรอะไร ดูมันจะเป็นผักธรรมดาครับผักสลัด แต่จริงๆแล้ว เป็นผักสลัด ใส่หัวหอมสด เห็นไหมครับ หัวหอมสดซอย เลยเล็กๆแล้วก็ ทิ้งไว้ ให้ เอนไซม์มันออก ต้องทิ้งให้เอนไซม์มันออกไปประมาณสัก10 นาที15 นาที เพื่อนญี่ปุ่นก็บอกมานะครับ เขาบอกว่าดีต่อสุขภาพแล้วก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลมาก วันนี้ก็เลยทำ ใส่ olive oil กับ พริกไทย บด เกลือไม่ต้องใส่นะครับห้ามใส่เพราะว่าไม่งั้นก็ไปทำลายหัวใจเหมือนเดิม นี่เป็นอาหารเพื่อหัวใจโดยเฉพาะ นะครับหอมชิ้นใหญ่ๆ ไม่ค่อยจะมีนะแต่สับให้มันเล็กๆซอยเล็กๆได้กินบอกตรงๆว่า ไม่ชอบอย่างแรงเพราะมันเหม็นอะ กินแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันนะครับป้าเดี๋ยวไป บอก พูดกับสมาชิกแล้วเขาก็จะเบื่อหน้าหนี นี่ครับไฮไลท์จริงๆแล้วก็กินกับอันนี้ถึงกินได้กะเพราหมู ไข่ดาวซึ่งเมนูนี้ก็สองอันนี้ก็ขอให้ ลดไปแล้วกันนะครับพยายามเอาไขมันออก ไม่งั้นก็จะไม่ช่วยเท่าไหร่ นี่นะครับก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับป๊าในวันนี้นะครับ หัวหอม หั่นไว้10 นาที ครับ